ไอมาแล้วค่ะ วันนี้มาชุด สูทสีเขียวเหนียวซับ วันนี้เอาเอาพี่น้อง อยู่ที่วัดเทพสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ สองคนคนหนาเวที
แล้วก็ตก
<laughs> เต็มจอหนูเลย <laughs> แล้ว
คนหลายอยู่เดคนหลายซ้ำๆเมื่อคืนเลย แล้วมันแคบ
บัตรร้อยร้อย
คนละยี่สิบไหมครับ
อ่า
มันมีมันมีเก้าอี้นั่งน้ำไง
เป็นนางเก้าอี้ ปีก่อนมันก็นางเก้าอี้
เห็นปะ
แมน แล้วก็คันมาคันมาเนี่ยแม่งกี่ซ้อนหลายหลาย มันจะขวบแม่งกี่ซ้อนมาให้กิน
ก็กลัวกินแล้วพวกแล้ว
อ่าปีก่อนก็ได้แม่งกี่ซ้อนเนี่ยแม่งกี่ซ้อนบักหลายเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจนะคะ แม่